โลกนี้เป็นบ้านชั่วคราว สวรรค์คือบ้านถาวร มีสามขั้นตอนที่จะทำให้คุณสามารถไปบ้านในสวรรค์ได้ครับ ไบเบิลกล่าวว่า เพราะว่าสิ่งที่มองเห็นนั้นไม่ยั่งยืน แต่สิ่งที่มองไม่เห็นนั้นถาวรนิรันดร์ และยังกล่าวอีกว่า ถ้าเรือนกายบนโลกที่เราอาศัยอยู่นี้ถูกทำลายไป เราก็ยังมีที่อาศัยซึ่งมาจากพระเจ้าที่ไม่ได้สร้างด้วยมือมนุษย์ และอยู่อย่างถาวรนิรันดร์ในสวรรค์ เมื่อมนุษย์มีวิญญาณ และเมื่อจากกายนี้ไป วิญญาณต้องไปต่อครับ ไม่สวรรค์ถาวรก็นรกถาวร ไม่มีตรงกลาง ไม่มีเวียนว่ายตายเกิด ไม่มีดับสูญ และผมเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนต้องการไปสวรรค์ สามขั้นตอนต่อไปนี้นะครับ จะทำให้คุณสามารถไปบ้านในสวรรค์ได้ ขั้นตอนที่หนึ่งคือ ต้องจองสิทธิ์ก่อน บ้านในโลกนะครับ ต้องจองก่อนซื้อฉันใด บ้านในสวรรค์ยิ่งต้องจองก่อนไปฉันนั้นครับ แล้วบ้านในสวรรค์ต้องจองอย่างไร ก่อนอื่นนะครับ คุณต้องทราบก่อนว่าใครเป็นเจ้าของสวรรค์ ไบเบิลกล่าวว่าพระเจ้าทรงสร้างฟ้าสวรรค์ และยังกล่าวอีกว่าสวรรค์เป็นที่ประทับของพระเจ้า การจับจองบ้านในสวรรค์ได้ ก็ต้องทำตามวิธีการของเจ้าของสวรรค์นั่นเอง ไบเบิลกล่าวว่าพระเจ้าทรงรักโลกดังนี้ คือได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ คนที่วางใจในพระบุตรจะไม่ถูกพิพากษา ส่วนคนที่ไม่ได้วางใจก็ถูกพิพากษา เมื่อคุณเชื่อและวางใจในพระเยซู คุณจะรอดพ้นจากการพิพากษาความตาย และรับชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์บ้านของพระเจ้าครับ โดยเนื้อแท้ของมนุษย์ทุกคนนะครับ ต้องตกนรกเพราะมนุษย์เป็นคนบาป ไม่มีสิทธิ์ในสวรรค์ ไบเบิลกล่าวว่าทุกคนทำบาป แต่โดยพระคุณพระเจ้า พระองค์จึงเปิดทางสวรรค์ให้โดยทางของพระเยซู ไบเบิลกล่าวว่าในพระเยซูนั้นเราได้รับการไถ่ คือการยกโทษจากบาปทั้งหลาย พระเยซูตรัสว่าทรงเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิต ไม่มีใครมาถึงสวรรค์ได้นอกจากมาทางพระองค์ ดังนั้นนะครับ คุณจะไปสวรรค์ได้ก็ต้องทำตามกติกาของเจ้าของสวรรค์นั่นเอง และขั้นตอนที่สองที่จะทำให้คุณไปบ้านในสวรรค์ได้คือ ต้องจ่ายราคา บ้านในโลกต้องจ่ายราคาก่อนเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ฉันใด บ้านในสวรรค์ยิ่งต้องจ่ายราคาก่อนไปสวรรค์ฉะนั้น และบ้านในสวรรค์ต้องจ่ายราคาอย่างไร ก่อนอื่นนะครับ คุณต้องทราบก่อนว่าเงินของมนุษย์นั้นไม่มีค่าสำหรับสวรรค์ ดังนั้นนะครับ พระเจ้าทรงระบุวิธีการจ่ายราคาบ้านในสวรรค์ของคุณ ด้วยการที่คุณต้องใช้ชีวิตด้วยความเชื่อฟังพระองค์นั่นเอง ไบเบิลกล่าวว่ามีความเชื่อแต่ไม่ประพฤติตามจะมีประโยชน์อะไร ความเชื่อนั้นจะช่วยให้เขารอดได้หรือ และความเชื่อนั้นทำงานควบคู่กับการประพฤติของเขา และความเชื่อก็สมบูรณ์ได้โดยการประพฤตินั้น และยังกล่าวอีกว่าจงพิสูจน์การกลับใจของเจ้าด้วยผลที่เกิดขึ้น หลายคนอาจเข้าใจผิดว่าเพียงแค่รับเชื่อพระเยซูเท่านั้นก็ทำให้ได้ไปสวรรค์ได้ โดยไม่สนใจว่าจะต้องกลับใจใหม่หรือไม่ มันก็เหมือนกับความคิดที่ว่าจองบ้านแล้วไม่ต้องจ่ายราคา ก็สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้เลยนั่นเอง จงพิสูจน์ความรักที่คุณมีต่อพระเจ้า ด้วยการเชื่อฟังพระองค์ พระเยซูตรัสว่าถ้าพวกท่านรักเรา ท่านก็ประพฤติตามบัญญัติของเรา คนที่ไม่รักเราก็ไม่ประพฤติตามคำของเรานั่นเองและเราต้องจ่ายราคาหรือใช้ชีวิตเชื่อฟังพระเจ้าเป็นนานเท่าใด คำตอบคือคุณต้องจ่ายไปจนจบชีวิตนั่นเอง ตราบใดที่ยังมีลมหายใจก็มีไว้เพื่อจ่ายราคานะครับ ความเชื่อฟังพระเจ้าเป็นวิถีชีวิตของคริสเตียน เพราะเราใช้ชีวิตตามใจพระเจ้าไม่ใช่ตามใจตนเอง ไบเบิลกล่าวว่า เพราะฉะนั้นในเมื่อพวกท่านรับพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าไว้แล้ว ก็จงดำเนินชีวิตในพระองค์ด้วยบ้านในโลกนะครับ คุณจะโอนกรรมสิทธิ์ได้ ก็ต่อเมื่อคุณจ่ายจนครบฉันใด บ้านในสวรรค์คุณก็จะรับกรรมสิทธิ์ได้ ก็ต่อเมื่อคุณจ่ายราคาทั้งชีวิตฉันนั้นครับ และขั้นตอนสุดท้ายที่จะทำให้คุณไปบ้านในสวรรค์ได้ก็คือ ต้องจากบ้านเก่าก่อน บ้านในโลกนะครับ ต้องออกจากบ้านเก่าเพื่อเข้าสู่บ้านใหม่ฉันใด บ้านในสวรรค์ก็ฉันนั้นนะครับ เราไม่สามารถอยู่บ้านสองหลังพร้อมกันได้ครับการจะไปบ้านอีกหลังก็ต้องออกจากบ้านหลังเก่าก่อน บ้านในโลกหมายถึงร่างกายที่วันหนึ่งวิญญาณต้องจากไป การจากไปของคริสเตียนมีอยู่สองวิธีเท่านั้น หนึ่งก็คือเสียชีวิตเองนะครับ และสองพระเยซูคริสต์มารับ ไม่วิธีใดก็วิธีหนึ่ง ไบเบิลกล่าวว่าเราเป็นพลเมืองแห่งสวรรค์ และเรารอคอยผู้ช่วยให้รอดจากสวรรค์คือพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา พลเมืองแห่งแผ่นดินสวรรค์จะไม่สนใจสิ่งใดในโลกนี้มากกว่าในสวรรค์นะครับ เพราะถ้าหากสนใจแต่มันเราอาจสูญเสียชีวิตนิรันดร์ในที่สุด แต่ขณะที่คุณฟังคลิปนี้ คุณยังมีชีวิตอยู่นะครับ การจากบ้านเก่าเพื่อเข้าบ้านใหม่ในที่นี้จึงหมายถึงการตายในฝ่ายเนื้อหนังหรือธรรมชาติของบาปนั่นเอง เพื่อเราจะเริ่มใช้ชีวิตฝ่ายวิญญาณตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ไบเบิลกล่าวว่า เพราะว่าเราดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อไม่ใช่โดยสิ่งที่มองเห็น แม้ตัวจะอยู่ในโลกนะครับ แต่ตาต้องจับจ้องอยู่ที่สวรรค์ เมื่อคุณปักใจในสวรรค์ สายตาของคุณจะเปลี่ยนไป เห็นแบบพระเจ้าเห็น รักแบบพระเจ้ารัก เกลียดในสิ่งที่พระเจ้าเกลียด มีชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้า ไบเบิลกล่าวว่า เราไม่ได้อยู่เพื่อตัวเอง และเราไม่ได้ตายเพื่อตัวเอง ถ้าเรามีชีวิตอยู่ก็เพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า และถ้าเราตายก็เพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะฉะนั้นไม่ว่าเรามีชีวิตอยู่หรือตายไปก็ตาม เราก็เป็นคนขององค์พระผู้เป็นเจ้า จงสนใจสวรรค์มากกว่าโลกนี้ไบเบิลกล่าวว่าจงเอาใจใส่สิ่งที่อยู่เบื้องบนไม่ใช่สิ่งที่อยู่บนแผ่นดินโลกในที่นี้ซึ่งอาจหมายถึงสิ่งดีในสวรรค์ที่เรามองไม่เห็นเช่นการประทับอยู่เป็นนิจของพระเจ้าการพำนักที่ไม่มีวันสิ้นสุดและมรดกที่ไม่รู้เปื่อยเน่ามนุษย์เรามีเวลาในโลกไม่นานนักนะครับดังนั้นจงอย่าปักใจในโลกวัตถุนี้แต่จงปักใจอยู่ในสวรรค์เพื่อคุณจะได้ใช้ชีวิตอย่างแท้จริงตามที่พระเจ้าอยากให้เป็นดังนั้นนะครับสามขั้นตอนที่จะทำให้คุณสามารถไปบ้านในสวรรค์ได้ก็คือ หนึ่ง ต้องจองสิทธิ์ก่อน สอง ต้องจ่ายราคาและ สาม ต้องจากบ้านเก่าเพื่อเข้าบ้านใหม่นั่นเอง แต่เราไม่ควรรักพระเจ้าเพราะเพียงแค่อยากไปสวรรค์เท่านั้นนะครับ เราควรรักพระองค์เพราะพระองค์ทรงสมควรครับ โลกนี้เป็นบ้านชั่วคราวและสวรรค์คือบ้านถาวรครับ
ข่าวดีสำหรับผู้ที่สนใจเรื่องราวของพระเจ้า หรือว่าต้องการเป็นลูกของพระเจ้า หรือว่าหากท่านต้องการที่จะศึกษาพระวจนะของพระเจ้า หรือหากท่านเป็นคริสเตียนอยู่แล้ว และต้องการรับใช้พระเจ้าร่วมกันในพันธกิจเดียวกันกับเรา ท่านสามารถที่จะแอดไลน์มาตาม คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่ด้านล่างนี้นะครับ หรือว่าท่านสามารถแอดมาใน ไอ ดี ที่ชื่อว่า แอท หกเก้าห้า ที วาย เอส เจ แอล ครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรครับ